ดูกันนะคะทุกคนบาร์เบอร์นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ จ้าเอ๋ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะทุกคน นี่ มองอะไรคะลูกคือเขาอยากขึ้นไปนอนข้างบนที่นอนเขาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นะคะ อะไรคะลูก อะไรคะ อยากขึ้นข้างบนเหรออยากขึ้นข้างบน อยากขึ้นข้างบนเหรอคะอยากขึ้นข้างบนเหรอ เบอร์อยากขึ้นข้างบนครับ เบอร์อยากขึ้นข้างบนนอนที่นอนเขาค่ะ นี่อยากนอนนี่เหรอคะ เบอร์อยากนอนหนูนอนแล้วแม่นะพ่อแม่กินข้าวก่อนนะคะ นะ หอมจังเลยมันหอมอะไรอย่างเงี้ย หอมจังเลย นะ
ยังไม่มาใช่ไหมชาไปข้างนอกใช่ปะ
แม่ไปกินข้าวก่อนนะคะคนเก่งนะ แม่ไปกินข้าวก่อนนะคะใครเก่งนะ เนี่ยค่ะเวลาเขาอยากนอนง่วงนอนเขาจะขอขึ้นข้างบนเขาก็จะนั่งประมาณนั้นนะคะนั่งรอประมาณนี้ค่ะนี่ตุ๊กตาตัวโปรดของเขานี่สองตัวเนี่ยค่ะ ตัวนี้ชื่อบูบูอันนี้ชื่อเบบี้ที่ซื้อมาใหม่เนี่ยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะหมาอะไรมีตุ๊กตาตัวโปรดด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวให้น้องเรานอนนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปกินข้าวเย็น เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมความน่ารักของน้องบาร์เบอร์นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ